ทีนี้เดี๋ยวพาไปแล่เรื่องของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 ซึ่งนายกเศรษฐาค่ะก็ได้ย้ำว่ารัฐบาลเนี่ยจะดำเนินการตามกรอบวินัยการเงินการคลังของรัฐใช้จ่ายเงินภาษีของประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ ที่ห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรชั้น2อาคารรัฐสภา ถนนสามเสนเขตดุสิตกรุงเทพนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เข้าร่วมการประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่26 ปีที่1ครั้งที่5สมัยสามัญประจำปีครั้งที่2เป็นพิเศษ เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 โดยนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้แถลงร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ต่อสภาผู้แทนราษฎร พร้อมกับย้ำค่ะว่ารัฐบาลเนี่ยจะบริหารเงินคงคลังให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม
ค่ะ
บริหารรายรับรายจ่ายของรัฐให้มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
นี่ก็ถือเป็นคำยืนยันของนายกเศรษฐานะคะว่าย้ำเลยว่ารัฐบาลเนี่ยดำเนินการตามกรอบวินัยทางการเงิน
ค่ะ
การคลังของรัฐนะคะ